สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Toyota Corolla Altis นะครับผมเครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะฮะคันนี้ขับดีมากนะครับผมพี่น้องโอ้โหยางใหม่สี่เส้น นะครับ ราคาตั้งไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ประทานโทษ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ นะครับอ่ะ พี่น้องที่มองหารถใช้นะครับผมอย่าลืมนะครับผม มาชมกันก่อนได้นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม Toyota Corolla Altis นะครับคันนี้มีเอกสารครบพร้อมโอนใช้น้ำมัน และ แอล พี จี นะครับผม คันนี้เจ้าของบอกว่าเพิ่งติดทางอ่าเปลี่ยนอุปกรณ์ส่วนควบ อ่า แอล พี จี มาใหม่ๆเลยมันมาเลยใครได้ไปถูกเลขถูกหวยแน่นอนนะครับผมยางใหม่สี่เส้น คือเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับกุญแจรีโมทด้วยนะฮะ อ่า นี่นะครับพี่น้องครับ โอ้นี่สวย นี่นะครับ กล้องก็มีนะฮะกล้องถอยก็มีนะครับผมมีประกันชั้นสามด้วยนะฮะประกันสามบวกนะฮะคันนี้มีนะครับ นี่นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมอ่า พี่น้องที่ต้องการหารถใช้นะครับผมก็ทักทายมาได้นะครับผม ครับ เครื่องดีมากนะครับรับประกันเลยเครื่องนะครับช่วงล่างแน่น นะครับ อ่าขับทางไกลได้เลยใช้น้ำมันได้สองระบบนะครับผม อ่าน้ำมันกับ แอล พี จี สองระบบสมบูรณ์สมบูรณ์ทั้งสองระบบเลยนะครับ เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผม นะ เอกสารครบภาษีไม่ขาดแอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างนี้บอกแน่นเลยยางใหม่สี่เส้นคุ้มค่า กับเงินห้าหมื่นเก้านะครับผม นะครับห้าหมื่นเก้าคิดค่าส่งตามระยะทางนะพี่น้องครับ นี่ใครที่มองหารถราคานี้ก็มาดูกันเลยนะครับผมขับดีมากนะครับผมสียังสวย นะครับสียังสวยนะครับ สุดยอดนะฮะ มาดูกันก่อนนะครับรถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม รถอยู่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ อ่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สภาพสวยนะโอ้เจ้าของเขาแต่งไว้เยอะนะครับผม ดูนะฮะ นี่นะครับ ห้าหมื่นเก้านะครับผมห้าหมื่นเก้านะครับ ล้อแม็กโอ้สวยฮะ ดูนะครับผม ผมบอกเลยว่าใครช้านี่เสียเสียใจแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผม นะถ้าใครช้าเสียใจนะฮะ เวลาที่รถขายไปแล้วเนี่ยคนโทรมากันจังนะฮะ แต่ถ้ารถยังอยู่นี่จะไม่ค่อยมีคนโทรมาถามนะครับ อ่ะ รีบกันเลยนะพี่น้องครับรถสวยๆนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะมีมาบ่อยนะครับผม อ่ะ สนใจก็ทักทายมาแล้วกันห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับขอบคุณครับ